สวัสดีครับผมฉัตรชัยเดชา บุตรดีนะครับเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูการฝึกซ้อมของผมในแต่ละวันก่อนลุยโอลิมปิกครั้งนี้นะครับผมพร้อมกันหรือยังครับไปดูกันเลยครับ ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเวลาเรามาถึงสนามเวทีมวยแล้วเนี่ยก็จะ ผมเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมเป็นหัวหน้าของนักกีฬาก็จะจะเรียกแถวนักกีฬาทุกคนแล้วก็ยืนฟังโปรแกรมการฝึกซ้อมของโค้ชครับผมแล้วก็โค้ชก็จะมาบอกว่าวันนี้จะมีการซ้อมอะไรบ้างโค้ชก็จะบอกบอกทุกคนพอบอกว่าทำอะไรบ้างตามโปรแกรมเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะนั่งล้อมวงจะมีคนหนึ่งคน คอยเป็นคนนำวอร์มนำยืดครับผมทุกคนก็จะนั่งล้อมวงแล้วก็ทำตามคนนำ ครับผมสถานีก็จะเป็นสถานีของการเล่นขานะครับเป็นกล้ามเนื้อด้านหลังครับผมทุกคนก็จะมาดูว่า แต่ละคนเนี่ยเล่น น้ำหนักที่เท่าไหร่เพราะว่าแต่ละคนมีความแข็งแรงไม่เหมือนกันบางคนตัวใหญ่ตัวเล็กก็มาปรับน้ำหนักเอาครับให้เหมาะสมกับตัวเองครับผม แล้วก็เล่นครับผม สองเซตนะครับถ้าเป็นวันนี้ถ้าเล่นเป็นเป็นครั้งก็สิบสองครั้งครับ ครับผมเครื่องต่อไปก็เป็นขาเหมือนกันครับต้องบอกครับว่ามวยสากลสมัครเล่นเนี่ยเราใช้ขาซะส่วนมากเพราะว่าอยู่บนเวทีเนี่ยสามยกสามนาทีเราต้องเต้นตลอดเวลาขาก็จะเป็นสำคัญนะครับผมนี่ก็อีกเป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับที่ให้กำลังขาครับเป็นท่าสควอตครับเหมือนเดิมครับเล่นสิบสองครั้งสองเซตครับ แล้วก็ปรับ น้ำหนัก ให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น weight weight training นะครับส่วนมากจะเล่นตอนเช้าอย่างที่บอกครับคือก่อนฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชก็จะบอกโปรแกรมการฝึกซ้อมว่าวันนี้เราทำอะไรอ่ะอย่างวันนี้เป็นโปรแกรม weight training เราก็จะมาเล่น weight training ครับผมสถานีต่อไปก็เป็นสถานีนี้นะครับเป็นสถานีที่เล่นกล้ามเนื้อหน้าอกครับผมเพราะว่าเวลาเราแข่งขันเนี่ยเราต้อง ใช้ กล้ามเนื้อหน้าอก เหมือนกันครับผมเพราะว่าเวลาเราโดนเขาต่อยหรืออะไรปะทะจากคู่ต่อสู้เนี่ยถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่ดีนะครับมันก็จะบรรเทาแบ่งเบาความเจ็บปวดได้ครับผม นี่ก็เป็น อีกอีกท่าหนึ่งนะครับที่ที่เราเล่นกันเป็นประจำนะครับเช่นเดิมครับผมใช้น้ำหนักที่เล่นเนี่ยให้ให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวนะครับเหมือนกันครับสิบสองครั้งสองเซตครับ อ่านี่นะครับก็ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นการฝึกซ้อมสุดท้ายของในแต่ละวันนะครับว่าในวันนั้นเนี่ยผมได้ทำอะไรมาบ้างนี่ก็จะเป็นการชกลมครับผมแล้วก็ทบทวนเทคนิคของวันนั้นนะครับกับจินตนาการไปด้วยนะครับว่าเหมือนกับเราชกกับคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำตามเทคนิคโปรแกรมของวันนี้นะครับ อย่างวันนี้ก็ หนึ่ง สองแล้วก็ป้องกันตัวแล้วก็ตรงอัปเปอร์คัตนะฮะ ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะไปออกกำลังกายตามสถานที่ต่างๆได้ตามสวนสาธารณะได้ก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะครับผมชวนลูกญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวนะครับมาออกกำลังกายร่วมกันครับจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันครับผมกกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย